เราไปพูดคุยกับเธอเลยนะครับคุณทัศนีย์ บูรณุปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่สวัสดีครับคุณกุ้งครับ
สวัสดีค่ะคุณทัศนีย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตะคุณกวางและท่านผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ค่ะเห็นคุณทัศนีย์ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวานบอกว่าก็ทราบข่าวพร้อมกับทุกคนเหมือนกันว่าก้าวไกลเนี่ยเปิดตัวอีกคนนึงทีนี้ขอถามหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทราบตั้งแต่วันไหนคะว่าไม่ได้เป็นชื่อตัวเองอะค่ะคุณทัศนีย์คะ
ก็ทราบวันที่เปิดที่ข่าวออกเมื่อตอนเช้าใช่ไหมคะก็จะทราบตอนกลางคืนอีกก่อนที่ข่าวจะออกแป๊บนึงอะค่ะ
อ๋อก็คือวันอาทิตย์
คือวันที่ 17 ใช่
ใช่ใช่ค่ะขึ้นวันอาทิตย์ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะความรู้สึกแรกที่เห็นข่าวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะคุณทัศนีย์คะ
ก็พอเราทราบวันอาทิตย์แล้วพอวันจันทร์เห็นข่าวก็ ไม่เป็นอะไรค่ะเพราะว่ากุ้งเรียนแล้วว่าคือเมื่อเราผ่านเราไปเข้ากระบวนการคัดสรรเหมือนเราไปสอบอะค่ะ
ครับ
แน่นอนมันมีคนสอบได้ก็ต้องมีคนสอบตก
<laughs>
ก็คือส่งชื่อตัวเราเองไปตามกระบวนการในการคัดเลือกของพรรคก้าวไกลถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
กุ้งต้องการเข้าสู่กระบวนการ ทุกขั้นตอนเพราะว่า แน่นอนค่ะว่าเป็นชื่อกุ้งกุ้งรู้ว่า สื่ออาจจะให้ความสนใจว่าเราจะมีการที่แบบ ไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการหรืออะไรที่เป็นต้องการสิทธิพิเศษหรือเปล่ามันกุ้งเลยขอเข้าสู่กระบวนการทุกอย่าง
ครับ
จะได้สามารถคุยกับคุณตะคุณกวางได้ 100% ไงคะ
ครับ
มองหน้าไม่อายด้วย
ครับกระบวนการนี้มันเริ่มต้นมานานแค่ไหนแล้วครับเพราะว่าเห็นว่าก้าวไกลเตรียมตัวมานานแล้วคุณกุ้งก็สมัครเป็นสมาชิกตั้งแต่22สิงหาปีที่แล้วกระบวนการคัดเลือกแคนดิเดตตัวแทนที่จะลงสมัครในแต่ละจังหวัดของก้าวไกลนี้เริ่มมานานแค่ไหนแล้วครับ
คือกุ้งต้องเรียนก่อนนะคะว่ากุ้งออกจากเพื่อไทย
11 มกรา
เดือนกรกฎาคม
ครับ
แล้วกุ้งก็มาสมัครสมาชิกพรรคเดือนมกราคมวันที่
อ๋อเป็นมกรา
ค่ะ
31 ค่ะ
ครับ
เพราะว่ากุ้งไม่ใช่ออกจากเพื่อไทยเพื่อจะมาเป็นสมาชิกก้าวไกลนะคะ กุ้งออกจากเพื่อไทยเพราะว่าหลักการหรืออุดมการณ์เราเดินด้วยกันไม่ได้ ก็เลยออกมาเพื่อไม่ให้สร้างปัญหาให้พรรค
ครับ
แล้วก็ค่ะ แล้วก็ กับก้าวไกลเนี่ยค่ะคือหมายความว่าที่กุ้งสมัครวันที่31มกราคม กุ้งต้องการบอกว่ากุ้งไม่เห็นด้วยจริงๆ กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อวันนั้นศาลตัดสินพอดี
เพราะว่าวันนั้นศาลมีคำวินิจฉัยพอดีในวันที่31มกราคม
ครับ
อ๋อก็คือตั้งใจเลือกเป็นวันนั้นเลยเหรอคะคุณทัศนีย์คะ
ตั้งใจวันนั้นเพราะว่ากุ้งถือว่าเป็นอารยะขัดขืนในการไม่เห็นด้วย เพราะเรารู้ว่าพรรคก้าวต่อไปเขาก็ต้องถูกยุบอยู่ดีโอกาสนี้ถูกยุบสูงมาก
ครับ ครับ
แต่กุ้งเลือกวันนั้นว่าถือว่าเราไม่เห็นด้วยคำวินิจฉัยจริงๆเพราะว่าการแก้ไข กฎหมายในสภาแล้วเขาเป็นผู้แทนอ่ะทำไมจะทำไม่ได้
อ๋อ ครับแต่แบบนี้ก็เท่ากับว่าเข้ามาเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการแค่เดือนเศษๆมันก็เลยอาจจะทำให้คุณกุ้งเสียเปรียบเรื่องการเข้าสู่กระบวนการคัดสรรหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบเหตุผลแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าการที่ลงท้องถิ่นมันจะเป็นสมาชิกพรรคก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะคะ
ครับ อืม
ถ้างั้นขอถามเรื่องของการย้ายพรรคอีกนิดได้ไหมคะว่าจากเพื่อไทยย้ายไปก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยหลักการกับอุดมการณ์อาจจะไม่ได้ตรงกันแต่ว่าเหตุผลที่ไปอยู่กับก้าวไกลเป็นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าในสนามที่เชียงใหม่จริงๆก็สู้กันดุมากเลยค่ะสองพรรคอะค่ะ
เราต้อง อธิบายตัวเองให้ชัดก่อน
อืม
ว่า กุ้งไม่เคยอยากจะออกจากเพื่อไทย
อืม
ไม่ใช่ว่าเราสอบตกแล้วอยากจะออกจากเพื่อไทยไม่ใช่เลยนะคะ กุ้งอยู่กับเพื่อไทยตลอดเวลาที่มีรัฐประหาร2 ครั้ง พรรคเพื่อไทยลำบากมา2 ครั้ง วันนี้กุ้งมันเป็นไปได้ไหมคุณตะคุณกวาง คนอยากเดินออกจากพรรคที่กำลังเป็นรัฐบาล
อืม
พรรคที่กำลังจะได้บริหารประเทศนะคะกุ้งเดินออกมาเพราะกุ้งถือว่าเมื่อหลักการไม่ตรงกัน เราก็เดินออกมาซะ ถ้าเราให้ความเห็นอะไรไป มันก็ไม่ถูกต้องเพราะเราเป็นสมาชิกพรรคนั้นอยู่แล้วเราไปให้ความเห็นขัดแย้งกับพรรคกุ้งก็ถือว่า มันก็ไม่ถูกอะค่ะ
อืม
ในฐานะสมาชิกพรรคกุ้งก็จะทำตัวไม่ถูก กุ้งเลือกเดินออกมาก่อนแต่ว่าในที่ว่าไปสมัครก้าวไกลก็อย่าง เขาทำนโยบายเขาประกาศนโยบายผมคิดว่าจุดยืนเขาก็ชัดเจน ว่าโดยเฉพาะที่ว่า เราไม่สามารถที่จะ ร่วม งานกับพรรคที่เป็น นั่งร้านให้กับการรัฐประหารได้เพราะเราเห็นผลเสียหายให้กับประเทศมาตลอดระยะเวลาที่มีการรัฐประหารตั้งแต่ปี 2549
อืม
แล้วเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของการเมืองก็ว่ามันเดินไปด้วยกันด้วยนะคะ
ครับ อืม
เราปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ถ้าเราไม่แก้โครงสร้างแล้วเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นอย่างถาวร เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่ร่วม มาเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ก็เหมือนเป็นประกาศอีกอย่างหนึ่งว่าคือ กุ้งยังอุดมการณ์ที่ว่าคือต้องมีการแก้ไขปัญหาประเทศต่อไปอะค่ะ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานประเทศยังต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยังจะต้องมีพี่น้องประชาชนอีกเยอะแยะ ที่มีคดีทางการเมือง ที่เขา ยังไม่ได้รับความยุติธรรมแต่ว่าเขาไปถูกจับ ขังอยู่ในเรือนจำแล้วศาลยังไม่ได้ตัดสินเลย อะไรทำนองนี้ค่ะมันเลยกูเลยคิดว่าตอนเนี้ยณตอนนี้พรรค ก้าวไกลก็ยังมีอุดมการณ์ ที่เดินไปทางนั้นอยู่
ครับ
อันนี้คือเหตุผลของการย้ายพรรค
อืม
แต่ทีนี้เรื่องของการจะลง สมัครนายกอบจ.ค่ะพอก้าวไกลเป็นชื่ออีกคนหนึ่งแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อคะคุณกุ้งคะ
ก็ เราต้องกลับมาประเมินตัวเองเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะ ว่าเรามีความพร้อมมากแค่ไหนเพราะอย่าลืมนะคะมันเป็นการแข่งขันของ ทั้งบุคคลด้วย และพรรค ถ้าสังกัดพรรคการเมือง มันก็จะได้เราต้องยอมรับว่าสังกัดพรรคการเมืองได้เปรียบกว่าด้วย
ครับ
ในการที่จะ นำเสนอนโยบายให้พี่น้องประชาชนเพราะว่า นโยบายที่ท้องถิ่นเนี่ยค่ะเพราะถ้าได้พรรคการเมืองไปช่วยกันอธิบายมันก็เป็นข้อได้เปรียบแต่แน่นอนค่ะ เมื่อกุ้งไม่ผ่านการคัดสรรไม่เป็นไรกุ้งกลับมามองว่า เราต้องเดินไปให้ได้ด้วยตัวของเราด้วย เราจะเดินไหวไหม เราต้องกลับมามองเพราะฉะนั้นกุ้งก็ต้องทำ หน้าที่อย่างเดิมคือเข้าไปหาพี่น้องประชาชนกุ้งถือว่าท้องถิ่นเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนที่สุดกุ้งผ่านงานท้องถิ่นมาไม่ใช่งานระดับใหญ่กุ้งถึงรู้ว่างานท้องถิ่นเป็นงานที่ มันไม่ใช่ว่านโยบายที่เราคิดเองนะมันใช่
อืม
มันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนจริงๆคุณต้าคุณกวางคะ
ครับ
และยิ่งโดยเฉพาะพี่น้องท้องถิ่นซึ่งต่างอำเภอไปกุ้งเคยอยู่แต่ในอำเภอเมือง แล้วต่างอำเภอไปอีก24อำเภอนะคะ กุ้งอยู่แค่อำเภอเดียวแต่กุ้งต้องเข้าไปอีก24อำเภอ กุ้งมีความพร้อมตัวเองแค่ไหน ที่จะแก้ปัญหากับพี่น้องโดยตรงถ้ากุ้งมีความพร้อม กุ้งก็จะลงในนามของ กลุ่มอิสระ ซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองเดิมของ ท้องถิ่นค่ะ เพราะการที่เราเสนอนโยบายใช่ค่ะเพราะการที่เสนอนโยบายให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้คือสัญญาประชาคม
เชียงใหม่คุณธรรม อืม อืมครับ
ที่เราจะต้องทำให้ได้
ครับ
ถ้าเราเสนอนโยบายที่ทำไม่ได้เลย กุ้งว่ากุ้ง ไม่ มองหน้าไม่อายประชาชนกุ้งก็ ออกเงยหน้าไปกุ้งก็ต้องอายฟ้าก้มหน้าไปกุ้งต้องอายดินนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้น option ที่หนึ่งที่คิดไว้ก็คือพอประเมินตัวเองเสร็จอาจจะลงในนามอิสระ แล้วมีโอกาสไหมครับที่ในท้ายที่สุดจะไม่ลงแต่ว่าจะช่วยผลักดันตัวแทนของก้าวไกลทำการเมืองโดยไม่ได้มีตำแหน่งเพื่อรอสำหรับสนามใหญ่การเลือกตั้งสสในอีกประมาณ 3-4 ปีข้างหน้าแทน
คือว่าการเมืองอะไรก็เพราะว่าอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยค่ะการเลือกตั้ง อบจ.มันจบลงไปแล้ว
ครับ
อะไรที่จบมันต้องจบนะคะเพราะว่าการแข่งขัน ถ้าเรามาโกรธทุกคนที่มีการแข่งขันเพราะว่าเป็นไปไม่ได้การแข่งขันจบต้องจบเพราะฉะนั้นถ้าจบแล้วกุ้งก็จะเดินหน้าที่สามารถถ้า สามารถ ตัวกุ้งเองถ้ามีประโยชน์ที่จะทำอะไรได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้กุ้งก็ยังทำอยู่ค่ะ
คุณกุ้งคะขอถามเป็นข้อมูลความรู้นิดนึงค่ะว่าการที่จะลงสมัครในนามของกลุ่มอิสระค่ะแล้วแบบนี้จะไปดึงคะแนนกันเองกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่าคะมันทับซ้อนกันไหมคะ
คือกุ้งว่า คุณตาคุณกวางคะการเลือกตั้งท้องถิ่น เท่าที่ผ่านมาที่กุ้งเคยดูนะคะกับการเลือกตั้งใหญ่อะ มันแตกต่างกันเหมือนกันค่ะ คือคน ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เท่าการเลือกตั้งใหญ่ และทุกครั้งที่ผลการเลือกตั้งอะค่ะก็ มันก็จะบ่งบอกถ้าแต่ก่อนที่จะมีพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมากนะคะคือเขาจะเอาคนที่สามารถยึดโยงกับเขาก่อนนะคะ แล้วก็การเลือกตั้งใหญ่เนี่ยคือคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าก็หายไปหมดอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มันก็เลยเป็นการเลือกตั้งที่ค่อนข้างแตกต่างก็ต้องมาดู ข้อ กฎหมายหรือว่า ข้อมูลต่างๆของท้องถิ่นให้แม่นยำอีกทีหนึ่งด้วยอะค่ะ
อื
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงของการประเมินประมวลยังไม่ตัดสินใจถูกไหมครับ
ม ตัดสินใจ อ๋อ
คือกุ้งก็ ถ้าพูดว่าตอนนี้นะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ากุ้งมีความพร้อมบอกว่าคือกุ้งเตรียมความพร้อมไปพอสมควร แต่ถ้ากุ้งมีความพร้อมคิดว่าค่อนข้างคิดว่า 100% กุ้งก็คงลงในนามกลุ่มการเมืองเก่าอะค่ะ
อืม
แต่อย่างก็เรากลับมาดูอย่างเดิมว่าการเมืองจากวันนี้จนถึง1 กุมภาพันธ์ ที่จะมีการเลือกตั้งอบจ.กุ้งก็หวังว่าตัวเองจะมีความพร้อม ให้ได้มากที่สุดอะค่ะเพราะท้องถิ่นอบจ.ต้องยอมรับว่า กุ้งเห็น กุ้งเคยทำงานแล้วมันหนักจริงๆนะคะ มันต้องเข้าไปหาพี่น้องประชาชนคือต้องเข้าไปหาเขาจริงๆเพราะปัญหาบางปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่รับฟังจากปากเขาอะ มันแก้ไม่ตรงจุดจริงๆค่ะ
ค่ะ คุณกุ้งคะในฐานะคนพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มานานคิดว่าตอนนี้ปัญหาที่สำคัญที่สุดและต้องเร่งแก้ด่วนที่สุดเลยของเชียงใหม่นี่คืออะไรคะคุณกุ้งคะในมุมของคุณกุ้งอะค่ะ
กุ้ง อันนี้กุ้งคิดว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเห็นตรงกันหมดเลยวันนี้นะคะคือฝุ่น PM 2.5 ที่เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมาก แน่นอนการแก้ปัญหามันต้องมีทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวใช่ไหมคะคือตอนเนี้ย ถ้าเราก็ไม่รู้ว่า ข้อติดขัด ของการบริหารงานท้องถิ่นตอนนี้มีอะไร ถึงดูว่ามันไม่ได้ทำอะไร นะคะแต่ว่า ระยะสั้นนี้ต้องแก้ไขให้ปัญหาพี่น้องโดยเร็วที่สุดอย่างน้อยสุดๆนะคะ ก็ต้องมีการระดม กันช่วยเรื่องไฟป่าอย่างน้อยสุดๆเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนตอนนี้ที่รับผลกระทบจาก PM 2.5 ที่จะต้องแก้ไขโดยด่วน อย่างน้อยสุดๆเรามี ภาคส่วนราชการยังมี ทีมอาสาของมูลนิธิอีกหลายที่ที่เขาอาสาเข้าไปช่วย ต้อง support เขาได้มากสุดๆ ทั้งที่งบประมาณ ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วพยายามเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยคน
อืม
เพราะมันเป็นตรงกรอบที่ท้องถิ่นต้องทำมันต้องแยกอีกด้วยนะคะ ว่าการแก้ปัญหาเนี่ย กรอบที่ท้องถิ่นทำได้และทำไม่ได้อีก เพราะอย่างที่เราทราบมาว่าปัญหาในการกระจายอำนาจที่มาท้องถิ่นเนี่ย มันค่อนข้างมีมาก เหมือนส่วนกลางกักอำนาจไว้ด้วยเราพูดกันตรงๆ ทั้งอำนาจทั้งงบประมาณ
อืม
เพราะฉะนั้นบทบาทที่ท้องถิ่นทำได้ ต้องเร่งทำให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับ เท่าที่ดูเหมือนตอนนี้เหมือนใจของคุณทัศนีย์ก็ยังอยากจะลงในการสู้ศึกนายกอบจที่กำลังจะมาถึงนี้เห็นแต่งกรบ่อยช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นการตอบโต้หรือเปล่าจะเห็นแต่งอย่างนี้อีกเรื่อยๆไหมครับ
ก็ต้องดูว่าคือถ้าท่านอดิศรก็เป็นผู้ใหญ่ที่กุ้งเคารพนะคะ
ครับ
ถ้าท่านไม่มีความคลาบแคลงหรือว่าไม่เข้าใจกุ้งในประเด็นไหน กุ้งก็คงจะต้อง
อืม
อธิบายท่านในประเด็นนั้น คือตามกุ้งก็ไม่ใช่เป็นนักกวีด้วยคุณตาคุณกวางกุ้งก็จะแต่งออกมาระบทนี้นะคะ กุ้งต้องแต่งแล้วไปขอผู้เชี่ยวชาญช่วยกันแก้
โอ
โอ้โห
อีก มั้นก็หนักเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
มันต้อง
ครับ
กุ้งก็ไม่มีความเชี่ยวชาญเหมือนท่านไงคะ
เพราะมันต้องมีความคล้องจอง
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณอดิศรแต่งมาอีกก็จะต้องแต่งตอบโต้กลับไปเพื่ออธิบายอีกอยู่เรื่อย
โอ้
ค่ะคุณตาไม่ได้ใช้คำว่าตอบโต้เลยค่ะกุ้งขอใช้คำว่ากุ้งในฐานะท่านก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่กุ้งนับถือท่านอาจจะแต่งมาว่าไม่เข้าใจกุ้งประเด็นไหนกุ้งก็จะอธิบายประเด็นนั้นไปอะค่ะ
ๆอืม ครับ อืม ครับ
อาจจะเพราะว่าทำไมถามว่าต้องแต่งกล
อืม
ท่านแต่งกลมาแต่กุ้งคิดว่าท่านเป็นกวี
อืม
ถ้ากุ้งอธิบายท่านในภาษากวีด้วยกันท่านจะอาจจะเข้าใจกุ้งมากขึ้น
อ
ครับแล้วไม่ยกโทรศัพท์คุยกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยเหรอครับ
ืม
คือถ้าสมมติว่าท่านไม่เข้าใจกุ้งประเด็นไหน
อืม
ท่านยกหูมาถามกุ้งกุ้งจะอธิบายประเด็นนั้นเพียงแต่ท่านเขียนประเด็น
ครับ
เป็น
ไป
เป็น
กลอนม
ในการที่ทำ
กลอน
า
ให้พี่น้อง
อ๋
อ๋อ
ประชาชน
อ
อาจจะมีความสงสัยด้วย
อืม
กุ้งก็เลยคิดว่ากุ้งอธิบายท่าน แล้วก็อธิบายให้พี่น้องประชาชนด้วยเลยดีกว่าค่ะ
ก็เลยตอบเป็นภาษากวีด้วยกัน
อ๋อ ครับ ฮะแต่ว่าดูแต่งได้ดีมากนะดูแต่งได้คล้องจองถูกหลักไวยากรณ์ทุกอย่างเลยมีผู้เชี่ยวชาญช่วย
คล้องจอง เดี๋ยวถ้ามีเวลา เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ครับ
แต่ว่าคุณกุ้งคะสั้นๆอีกนิดเดียวว่ายังมีโอกาสความเป็นไปได้แค่ไหนคะว่าจะกลับไปกับพรรคเพื่อไทยอะค่ะไปอยู่พรรคเพื่อไทยมีไหมคะ
มีไหม
อันคุณตาคุณกวางคะคือหลักการกุ้งมันเป็นอย่างนี้อ่ะ แล้วของ
อุดมการณ์
มันเป็นอย่างนี้กุ้งก็ไม่สามารถจะไปแก้ไขตัวเองได้
อืม อืม
นะคะถ้าเราเดินกลับไปกุ้งว่ามันทำแต่จะทำให้ พรรคหรือลำบากใจเปล่าๆหรือตัวกุ้งเองลำบากใจเปล่าๆนะคะคือถ้าเราเดินมาอยู่จุดนี้อะค่ะกุ้งก็ว่าพรรคก็ไม่ลำบากใจ
อืม
กุ้งก็ไม่ลำบากใจและทุกครั้งที่กุ้งให้ความเห็นกุ้งให้ความเห็นด้วยความ
ครับ
หวังดีและพรรคยังรักพรรคเพื่อไทยอยู่ 100% นะคะ
ครับ ถ้าวันหนึ่งเขาไม่รวมกับลุงแล้วมีโอกาสไหมครับ
ก็ มัน วันนั้น มันจะมาถึงเหรอคะในเมื่อวันนี้มันเป็นอย่างนี้อะค่ะ
โอ้ไม่มีใครรู้การเมืองไม่มีอะไรแน่นอนแต่เอาเป็นว่าวันนี้ขอบพระคุณมากที่คุณกุ้งเข้าสายกับเราแล้วก็มาเปิดใจเดี๋ยวเรารอจับตาอยู่ว่าทางเลือกหลังจากนี้ของคุณทัศนีจะเป็นยังไงนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ คุณทัศนีคะที่เข้าสายกับเราเช้านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณตะขอบคุณคุณกวาง
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ